ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นงู เชื่อว่ามักจะสื่อความหมายถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับคนโสดและคนที่แต่งงานแล้ว ซึ่งมีทั้งคำนายที่ดี และคำทำนายที่เตือนให้ผู้ฝันมีความระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิต ดังนี้ฝันเห็นงูทำนายว่า คนที่กำลังคบหาดูใจกับคนรักจะได้แต่งงาน หากเป็นหญิงที่แต่งงานแล้วจะมีข่าวดีเรื่องบุตร แต่หากเป็นชายอาจกำลังคิดนอกลู่นอกทาง ฝันเห็นงูเห่าทำนายว่า ความรักที่พยายามปิดบังไว้อาจถูกเปิดเผย ใครที่มีชู้ต้องระวังตัวฝันเห็นงูใหญ่ทำนายว่า จะมีโชคลาภด้านการเงิน มีผู้ใหญ่หรือผู้ที่ตำแหน่งสูงกว่าให้การอุปถัมภ์ ฝันเห็นงูเล็กทำนายว่าต้องร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้า ทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างกันฝันเห็นงูสองตัวทำนายว่าจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง ระวังมีปากเสียงกับเพศตรงข้ามฝันเห็นงูหลายตัวทำนายว่าจะได้รับข่าวดีจากมิตรสหาย หรือญาติที่อยู่ห่างไกลฝันเห็นงูเผือกทำนายว่าจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดี แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ จะทำการสิ่งใดให้นอบน้อมเข้าไหว้ฝันเห็นงูเขียวทำนายว่าจะได้พบคู่ที่รอมานานและถูกใจมาก แต่อาจมีเรื่องการงานให้ปวดหัวฝันเห็นงูเหลือมทำนายว่าจะได้พบคู่ ความรักที่ต้องอดทน ให้ระวังเรื่องเงินเงินทองทองสุขภาพจะมีปัญหาความฝันส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นงู เชื่อว่ามักจะสื่อความหมายถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับคนโสดและคนที่แต่งงานแล้ว ซึ่งมีทั้งคำนายที่ดี และคำทำนายที่เตือนให้ผู้ฝันมีความระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิต ดังนี้ฝันเห็นงูทำนายว่า คนที่กำลังคบหาดูใจกับคนรักจะได้แต่งงาน หากเป็นหญิงที่แต่งงานแล้วจะมีข่าวดีเรื่องบุตร แต่หากเป็นชายอาจกำลังคิดนอกลู่นอกทาง ฝันเห็นงูเห่าทำนายว่า ความรักที่พยายามปิดบังไว้อาจถูกเปิดเผย ใครที่มีชู้ต้องระวังตัวฝันเห็นงูใหญ่ทำนายว่าจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีผู้ใหญ่หรือผู้ที่ตำแหน่งสูงกว่าให้การอุปถัมภ์ ฝันเห็นงูเล็กทำนายว่าต้องร่วมงานกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้า ทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างกันฝันเห็นงูสองตัวทำนายว่าจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง ระวังมีปากเสียงกับเพศตรงข้ามฝันเห็นงูหลายตัวทำนายว่าจะได้รับข่าวดีจากมิตรสหาย หรือญาติที่อยู่ห่างไกลฝันเห็นงูเผือกทำนายว่าจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดี แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ จะทำการสิ่งใดให้นอบน้อมเข้าไหว้ฝันเห็นงูเขียวทำนายว่าจะได้พบคู่ที่รอมานานและถูกใจมาก แต่อาจมีเรื่องการงานให้ปวดหัวฝันเห็นงูเหลือมทำนายว่าจะได้พบคู่